ณห้วงธาราลึกใต้แม่น้ำเนรัญชรา ที่แสงอาทิตย์ไม่อาจส่องถึง มีอาณาจักรหนึ่ง ที่เงียบงันราวกับกาลเวลาหยุดหมุน นาคพิภพ และในห้วงนั้น มีพญานาคผู้หลับไหลมาเนิ่นนานกว่ากัปกัลป์ นามว่า พญากาฬภุชคินทร์ ร่างอันใหญ่โตดังภูผา เกล็ดสีดำมันวาวดังโลหิตเหล็ก สะท้อนแสงทองแห่งธรรมที่ลอดจากผิวน้ำลงมา หายใจช้า ลึก ราวโลกทั้งใบกำลังนิทราตามไปกับเขา การครั้งหนึ่ง ในสมัยที่มนุษย์ยังไม่รู้จักคำว่าตรัสรู้ ยังมีสามเณรรูปหนึ่งคอยอุปถากพระภิกษุนับร้อย ทุกวันเขาตื่นก่อนฟ้า นอนหลังดวงดาวดับ ไม่เคยได้พัก ไม่เคยได้หลับเต็มตา วันหนึ่ง จึงอธิษฐานกับตนเองว่า ขอให้ข้านอนอย่างสงบไม่ต้องตื่นอีกตลอดกาล เมื่อสิ้นชีวิต วิญญาณนั้นจึงแปรเปลี่ยนเป็นนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ นอนอยู่ในห้วงบาดาล อาบด้วยเงาแห่งนิพพาน แล้ววันหนึ่ง เสียงแห่งพระธรรมก็กระเพื่อมลงมาจากเบื้องบน พระโพธิสัตว์ทรงเสวยข้าวมัทุปายาตของนางสุชาดา แล้วทรงอธิษฐาน ถาดทองคำในพระหัตถ์ถูกปล่อยลงในแม่น้ำ ลอยตัดกระแสธาร ทวนขึ้นไปเหนือธรรมชาติ ก่อนจะหมุนวนแล้วจมลงตรงวังลึกที่พญากาฬภุชคินทร์นอนอยู่ ถาดนั้นกระทบกับถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ก่อนหน้านั้น แสงแห่งพุทธรัศมีทั้งสี่รวมกันกลายเป็นสัญญาณแห่งการตื่น พญานาคราชสะดุ้งตื่นขึ้น ดวงตากลมโตเปล่งแสงดังเปลวไฟในน้ำ เขาเคลื่อนไหวช้า แต่ยิ่งใหญ่ ร่างม้วนวนรอบหินผา ปล่อยพลังแห่งจิตออกมาดังสายฟ้าในสายน้ำ เมื่อวานนี้พระพุทธองค์หนึ่งเพิ่งตรัสรู้ วันนี้อีกองค์หนึ่งบรรลุธรรมอีกครั้ง เสียงสวดสรรเสริญแห่งธรรมจึงก้องสะท้อนทั่วนาคพิภพ คาถาร้อยพรังพรูจากใจผู้หลับยาว เปล่งเป็นแสงสีทองหมุนวนขึ้นสู่เบื้องบน และเมื่อพระโพธิสัตว์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ พญากาฬภุชคินทร์ก็แผ่พังพานขึ้นเหนือผืนน้ำ ดวงตาเขามองขึ้นอย่างอ่อนโยน แสงแห่งธรรมสะท้อนบนเกล็ดดำประกายทอง เขาค้อมเสียนลงอย่างสงบ สวดถ้อยคำสุดท้าย ก่อนจะเอนร่างกลับลงสู่นาคพิภพอีกครั้ง เข้าสู่การหลับอันยาวนาน เพื่อรอพระศรีอารยเมตไตรในกัปหน้า แม้ร่างจะนิ่ง แต่จิตแห่งศรัทธายังสั่นสะเทือนอยู่ในธารน้ำ เสมือนเตือนให้มนุษย์ระลึกว่า แม้การหลับจะยาวนานเพียงใด ความตื่นรู้ก็ยังรออยู่เสมอสำหรับผู้มีศรัทธาไม่ดับ